วันนี้ผมจะมาทำการแก้ไขแบตเตอรี่ขั้วไม่ตรงนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่จะมี 2 ประเภทนะครับ แบตขั้ว R กับขั้ว L นะครับ ซึ่งบวกด้านบวกมันจะอยู่ทางซ้ายและทางขวานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ขั้ว L นะครับ มันก็จะมีพิมพ์ว่าเป็นตัว L นะครับ ซึ่งขั้วบวกก็จะอยู่คนละด้านกับขั้ว R นะครับผม ซึ่งเวลาเราเอามาใช้งานแล้ว เราเอาไปใส่ขั้วมันจะไม่ตรงกันนะครับ ก็จะทำให้ สายของขั้วแบตเตอรี่นะครับ มันไม่ถึงครับนี่ครับ ปกติของเก่าบวกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งขั้วของมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ ขั้ว R นะครับ แบตเตอรี่ R นะครับขั้วบวก คือถ้าเราไปใส่ด้านที่ตรงเหมือนเก่านะครับขั้วมันก็จะไม่ตรงกันนะครับ ผมก็เลยสลับมาใส่ด้านนี้ แต่ว่าสายมันไม่ถึงนะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ จะให้เพื่อนๆชมวิธีแก้ไขนะครับ ผมก็นี่ครับ ซื้อสายไฟมานะครับ สายไฟขนาด 35 สแควร์มิล แล้วก็หางปลานะครับ 4 ตัว แล้วก็น็อตเบอร์ 12 อีก 2 ตัวนะครับ พร้อมตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมารอติดตามดูเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะบอกวิธีขั้นตอนทำเลยนะครับ นี่ครับเป็นแบตเตอรี่ลูกเก่านะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ L นะครับซึ่งขั้วบวกจะอยู่คนละด้านกับขั้ว R นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ครับ เราต้องวัดสายก่อนนะครับ ตัดสายไฟให้ตรงนะครับ ดูวิธีทำกันเลยครับผม วิธีแก้ไขแบตเตอรี่คนละขั้วครับ ขั้วไม่ตรงครับ ปกติลูกเก่าผมนะครับขั้วบวกจะอยู่ตรงนี้นะครับ สายมันจะอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ครับขั้วลบอยู่นี่ครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้เป็น ขั้ว R นะครับ นี่มันจะเขียนว่า R นะครับ ปกตินี่ครับขั้วบวกมันจะอยู่ด้านนี้ ซึ่งไกลจากกันสายมันจะไม่ถึงนะครับ วิธีแก้ไขก็คือ นี่ครับ ซื้อสายไฟมาย้ำหางปลาครับ แล้วก็ผมจะต่อครับ ทำการต่อนะครับ พ่วงต่อให้สายถึงนะครับ อย่างนี้ครับ เชื่อมต่อมา อันนี้คือสายลบครับ สายลบผมก็ได้ทำการทำเหมือนกันครับ เดี๋ยวเชื่อมเลยครับ นี่ครับ วิธีแก้ไขครับ ไม่ต้องไปซื้อแบตใหม่ครับ แก้ไขเบื้องต้นครับ ลองทำดูนะครับ ต่อไปเราก็ทำการทดลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าไฟแรงไหมนะครับ ไฟแรงมากเลยครับผม สรุปแล้วการทำในครั้งนี้ก็ใช้งานได้ดีมากเลยครับ แบตเตอรี่ที่วัดออกมาก็ 13.7 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกไปดูข้างนอกนะครับให้เพื่อนๆ ลาไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับเพื่อนๆ